ฟอร์ดเรนเจขอเสนอการแสดงสมรรถนะรถสุดเร้าใจโดยนักแข่งรถระดับประเทศที่จัดมาเพื่อชาวเชียงใหม่โดยเฉพาะห้ามพลาดพบกันที่ลานมุ่นใจเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต1 5 1 6กันยายนี้ฟอร์ดเรนเจอร์เกิดมาแกรงแบมบ๊อบเลสโกค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราเลสโกมาที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่วัดบ้านเดนสนองสลีย างเมือเราอยู่ที่วัดเด่นสลีสีเมืองแกนค่ะตรงนี้เป็นลำน้ำแกนชุมชนแถวนี้ชุมชนลำน้ำแกนสลีเป็นสาลีเหรอสาลีร่สรสลีก็คือต้นโพ เดิม oh. ทีสถานที่แห่งนี้ไม่มีต้นโพค่ะพอหลังจากครูบาเทืองท่านมาใช้พื้นที่ตรงนี้ต้นโพขึ้นจากไหนก็ไม่รู้งามงดเลยรอบเลยอ้มผมรู้สึกนะเสร็จด้วยแก้วแล้ว,ลวด้วยคำโอ,อ้วัดเด่นสลีสีเมืองแกนเสร็จด้วยแก้วแล้วด้วยคำจริงๆค่ะ คำว่าคำในภาษาเหนือก็คือทองคำนั่นเองรวมๆแล้วก็หมายถึงว่าวัดแห่งนี้มีความสวยงามเพลิดเพลิแล้วดังตกแต่งด้วยแก้วและของคำซึ่งเมื่อใครมาแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะที่จะต้องเข้าไปในพระวิหารแห่งนี้นั่นเพราะว่ามีพระพุทธรูปที่สำคัญของวัดนี้ตั้งอยู่ค่ะพระพุทธรูปที่อยู่ในวิหารนี้ก็คือพระแก้ว รืองค่ะคนม,มากๆากราบไหว้ขอพรเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็โชคลาภค่ะรู้ไหมพระอันนี้คนศักดิ์สิทธมากเลยปลงค้งเขาป่วยหรือเจ็บหรืออะไรไปน,นี่เขาจะมาขอพร<อ>ใช่ไหมไหม,มันหาย <c oughs> จะกระซิบทำไมมีกันอยู่แค่นี้ป,<ร>ะ,ปะพิบปะพิบทำไมปะพิบทำไม นกงัห้สดีลิงเป็นสัตว์ในเทพนิยายที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ค่ะลำตัวเป็นนกมีปีกมีหางแต่หัวเนี่ยเหมือนช้างนะคะมีงวงแล้วก็มีงาด้วยถือว่าเป็นพาหนะที่จะพาไปสู่สวงสวรรค์ค่ะซึ่งเป็นความเชื่อของชาวล้านนานอกจากนกขัสดีลิงแล้วภายในวัดเนี่ยก็ยังมีรูปปั้นของพญานาคด้วยนะคะงดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยอันนี้คือพระวิหารพระเจ้า ทันใจร่วมพิสูจน์ความแกร่งของ Ford Ranger ในสนามออฟโรดสุดท้าทายด้วยตัวคุณเองที่จัดมาเพื่อชาวเชียงใหม่โดยเฉพาะห้ามพลาดพบกันที่ลานมว้นใจเซ n t r a l ลเชียงใหม่แอร์พอร์ต15-16กันยายนี้ Ford Ranger เกิดมา,กาแกร่ง m e m b e Let's Go ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะตอนนี้อยู่ที่บ้านทานกลำ่ำปีที่พักหลายแบบมากเลยทั้งบ้านริมน้ำแบบแต็นแบบกระจมตอนนี้เรามาดูอีกแบบหนึ่งค่ะ บ้านหลังนี้เรียกว่าอุโมงไม้ไผ่อยู่ที่ราคาคือละ2,500บาทค่ะอุโมงอุโมงอุโมงไม้ไผ่ไม่ถึงว่าตั้งใจให้ทำเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะค่ะตั้งใจจะโชว์ไม้ไผ่ก็คือพัก2คนเหมือนเดิมพัก2คนเหมือนเดิมโรแมนติกมากนี้จะเป็นแบบเต็นท์นอนแบบว่ามาเป็นคู่มาเป็นคู่่ารักนากเลยดูสิ แล้วเนี่ยยังมีมุ้งในใช่ไม่ต้องแอร์นะมีพัดลิงตัวเดียวไม่ต้องแอร์โอ้ยเออตายแล้วทำไมฉันรู้สึกแบบใกล้ธรรมชาติขนาดนี้เพราะเป็นที่มันเป็นเต็นท์อ่ะเออไอ้ก็ชอบเพราะว่าเราไม่รู้สึกมาโปร่งพี่แบบนี้ต้องเต็นท์เลยเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะอันนี้กระจกจะต้องดูนียงูนี่ดูน้่แม่แม่แม่ช่วยอันนี้ใบเดี๋ยนะค่ะเชิญเลยค่ะพี่อยู่กระจกนี้ใช่ไหมคะ เชิญเชิญเชิญหิ้วกระเป๋าเองได้เลยค่ะกุมเอากระเป๋าจากเขากุมเอากระเป๋าจากเขาพี่เขาถือมาแล้วจะไปถือยังทำงานที่มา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 เชิญค่ะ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 อันนี้ชื่อกระโจงเพียงน้ำค่ะโอ้แขกก็เลยเข้าห้องน้ำในตัวเลยนะคะใช้ห้องน้ำได้เลยตามสบายค่ะเวลาทะเลาะกันอย่าโดดน้ำนะครับให้สบายนะคะขอบคุณค่ะ นี่เอรี้โอเคนี่ดีขึ้นหน่อยงวดนี้ไม่ได้มาเที่ยวค่ะมาช่วยเขาทํางานพี่นู่แม่มารับแขกดูแลแขกส่วนป่าบ๊อบก็ดูแลงานครัวงานของพี่นู่มแม่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาสําราญใจที่ค่ะพี่ติ๋มจ๋าจัดหมอนวดมือชงหมังประจาหมู่บ้านมาเลยค่ะเหมือนร่างกายเนื่อกลยตนวดหัดที่ใดแล้วไม่กลับทำไงเนี่ยอยู่เลยค่ะตัวไหลมันได้เลยวันเลยไม่เป็นค่ะอันนี้คือ ผู้มาพักแขกผู้มาพักต้องการนวดได้เลยเรียกหากันได้เลยใช่ค่ะหยุดหยุดนวดเส้นกดจุดเดี๋ยวพึ่เดี๋ยวหย่อมเดี๋ยวเคล้งเดี๋ยวผองนวดนวดหยุดหยดุยยยๆๆถึงใจถึงจุดเดี๋ยวเชจะมัๆๆแทนที่จะไปนั่งรอที่ผมทําเสร็จกินร้อนๆยืนมาแอบ,บนวดเลยเหรอไม่ได้แอบ,บก็นวดกันกลางบ้านเลยเห็นไหมเห็นไหมสบายอย่ะนวดใช่ไหมฟักทองรออยู่บาจะนวดไหมเนี่ย อยู่ไปกินฟักทองผมนวดต่อเลย <c oughs> เอาทำไมมินี่แหวงเร็วจังเลย <c oughs> ปตาทำกับใครพูดช่วยแกรมม้ามพู้ช่วยเป็นแกร้มมามของพี่ติม๋มอายุเจห้อาหารของบ้านทานกลองนี้ก็จะเป็นตำรับเนื้อแท้ๆซึ่งเป็นสูตรของคุณแม่พี่ติ๋มท่านนี้แหละค่ะอร่อยเข้มขน้นไม่ว่าจะเป็นผัก อน้ำพริกหนุ่มผักต้มแกงฮังเลแคบโมวุ้เด็ดดวงทุกเมนูนี่ปับทองใครทำอร่อยจริงเี่ย